สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงครับเจอกันวันเสาร์ที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ่ะเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้ก็มันเหมือนเดิมนะครับ ค่ำคืนวันเสาร์เนี่ยผมไปที่เบรนท์ฟอร์ดกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับเลือกคู่นี้มาวิเคราะห์ฝากคอบอลจะเล่นกันในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับเหมือนเดิมนะครับใครอยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับแลกเปลี่ยนข่าวคราวนะฮะคุยข่าวสารฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาแชร์ทัศนะนะครับเข้ามาแลกเปลี่ยนทัศนะฟุตบอลก็สามารถติดตามได้ แอท อี เอ เค เก้าเก้า ตามหน้าจอนี้เลยนะครับเช็คความพร้อมของทั้งคู่ อันดับตารางคะแนนเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดอยู่ในโซนกลางตารางอันดับที่สิบเอ็ดนะครับมีอยู่สิบเจ็ดแต้มส่วนเลสเตอร์ หนีโซนสีแดงขึ้นมาได้แล้วนะครับตอนนี้มีอยู่สิบแต้มรั้งอันดับที่สิบหกแต่ว่าในโซนท้ายตารางแต้มมันออกเบียดมากเพราะฉะนั้นเลสเตอร์ซิตี้เองก็ต้องพยายามเน้นที่จะบุกมาเก็บแต้มให้ได้เช่นกันนะครับฟอร์มหลังของทั้งคู่เบรนท์ฟอร์ดนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอเอเวอร์ตันมา ศูนย์ศูนย์ ห้าเกมหลังชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งทุกรายการนะครับส่วนเลสเตอร์ซิตี้ห้าเกมหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครเลยแพ้ไปถึงสี่เสมอหนึ่งแล้วก็ล่าสุดก็ปลดสตีฟคูเปอร์เรียบร้อยนะครับอ่ะก็ เล่นในบ้านที่ King Power Stadium แพ้เชลซี หนึ่งสอง นะนัดล่าสุดในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเจอกันครั้งล่าสุดต้องย้อนไปฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม กินกันไม่ลงนะครับเล่นที่ บ้านของเบรนท์ฟอร์ดเสมอ หนึ่งหนึ่ง ไปเล่นที่บ้านของเลสเตอร์ก็เสมอสองประตูต่อสองนะครับแต่เบรนท์ฟอร์ดฟอร์มในบ้านฤดูกาลในทุกรายการนะดีมากห้าเกมหลังชนะไปถึงสามเสมอสองไม่แพ้เลยผลงานค่อนข้างดีนะครับส่วนเลสเตอร์ชนะแค่เกมเดียวจากการออกไปเยือนห้าเกมหลังสุดทุกรายการนะครับนักเตะของทั้งคู่วันนี้เบรนท์ฟอร์ดตัวเจ็บจอร์ดดาซินวาริโกเฮนรี่แล้วก็อลอนฮิกกี้สองแบ็กอ่าสองฝั่งนะครับ ส่วนคริสโตเฟอร์ไอเยอร์ก็เจ็บนะครับ เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยฮะไอแฮร์รี่วิงรอเช็คฟิตนะเกมรุกอย่างฟาตาวูมีปัญหาการบาดเจ็บแบ็คขวาริคาโดเปไลล่าก็เจ็บเหมือนกันนะครับส่วนที่เหลืออยู่น่าจะใส่กันเต็มแน่นอนนะครับ จุดเด่นของเบรนท์ฟอร์ดคือการเล่นในบ้านแล้วก็เกมรุกมีเอ็มบูโมมียูฮันวิซ่าแล้วก็รวมไปถึงอ่าพวกดามสกาดยาเนลนอร์กาดมาเทอัสเจนเซนพวกนี้ก็พร้อมลงนะครับแนวรับก็มีพินนอกคอลลินยืนเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กนะฮะแล้วก็รวมไปถึงประตูอย่างทางด้านมาร์คเฟรกเคน น่าจะจัดแบบ full team นะครับส่วนเลสเตอร์ซิตี้จะมีเจมี่วาร์ดี้ยืนเป็นหน้าเป้านะครับเกมรุกมาวิดีดี้รวมไปถึงโบดานนอตเต้วันนี้ได้ลงแน่นอนแล้วครับตรงกลางมีเอ็นดีดีแฮร์รี่วิงก็พร้อมที่จะลงเล่นนะครับแนวรับมีวอลฟาร์ดมีเวสตการ์ดประตูเป็นเฮอร์มันเซนนะครับ ชื่อชั้นดูเหมือนจะไม่ห่างกันมากแต่ถ้าฟอร์มการเล่นณปัจจุบันแล้วก็เทียบฟอร์มในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดในฤดูกาลนี้ค่อนข้างดีเยี่ยมอย่างที่บอกไปนะครับช่วงหลังๆนี่แทบจะไม่แพ้เลยห้าเกมหลังสุดของเบรนท์ฟอร์ดเวลาเล่นในบ้านอ่ะด้วยความพร้อมที่ดีกว่าการจบสกอร์มียูฮันวิซ่ามีเอ็มบูโมผมว่าจะอันตรายพอที่จะเล่นงานแนวรับของเลสเตอร์ซึ่งดูแล้ววอลฟาสกับเวสเตการ์ดไม่น่าจะเอาอยู่นะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงคู่นี้ครับ พญาผึ้งอย่างเบรนท์ฟอร์ดจะชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้แบบสบายๆครับ คู่นี้ผมชอบไปที่เบรนท์ฟอร์ด ส่วนอีกคู่หนึ่งไปเกมคู่เล็กระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์กับอิปสวิชนะครับ วันนี้ฟอเรสต์เล่นที่ซิตี้กราวด์อันดับ เจ็ด ส่วนอิปสวิชอันดับที่ สิบแปด อ่ะเกมยังดูดีกว่านะครับ ถ้าเกมรุกยังมีทางด้านคริสฟูดยืนไปหน้าเป้า ผมเชื่อวันนี้น่าจะส่องแนวรับของอิปสวิชได้ ขอแค่ชนะได้เฮครับสำหรับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ยังอยู่ในโซนบน ก็ลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปได้อยู่นะครับสองคู่วันนี้เจ้าบ้านล้วนๆครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอกมะขาวชี้ชัดฟันธงเบรนท์ฟอร์ดกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับพูดคุยเพิ่มเติมนะฮะเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันอย่าลืมนะครับ แอท อี เอ เค เก้าเก้า วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับ สวัสดีครับ